นี่เป็นต้นธัมมังนะคะ ต้นธัมมังหรือว่าต้นที่มี ใบเขาจะมีกลิ่นเป็นกลิ่นแมงดาที่เขาเอาไปทำ น้ำพริกอะค่ะเขาจะเอาใบแห้ใบไม่ใช่สิคะเอาใบเรียกว่าใบเพสลาดคือไม่แก่ไม่อ่อนนะคะก็จะเอาไปนึ่งแล้วก็เอาไปตำน้ำพริกนะคะ ช่วงนี้ธัมมังกำลังมีดอกนะคะ ถ้าปีนขึ้นไปได้นะ ดอกกำลังเต็มต้นเลยค่ะ ดอกเยอะมาก เรียกว่าบานทั้งต้นเลยอะค่ะนะคะ เดี๋ยวให้ดูอันนี้เนาะ ช่วงเวลาดอกบานดอกก็จะเป็นฟูๆนะคะ จะมี แต่ยังไม่เห็นปรากฏว่ามีแมลงหรืออะไรมาตอมนะคะ เห็นชัดๆเลยนะคะ นี่ดอกเป็นอย่างนี้นะคะ ดอกธัมมังนะคะ ต้นธัมมังเป็นไม้ยืนต้นชนิดหนึ่งนะคะ ใบมีกลิ่นนะคะ เขาเอาไว้ทำน้ำพริกนะจ๊ะ หรือจะกินเป็นผักเหนาะก็ได้ โอ้ ดูช่อนี้สิคะ ฟูฟ่อง อ๋อ มีความน่ารักมากๆนะคะ ก็ช่วงเวลาออกดอกก็จะเป็น เมื่อวานที่มาเห็นก็คือยังตูมอยู่นะคะ วันนี้บานแล้วเนาะ มีความน่ารักมากมาย มองขึ้นมาข้างบนมีแต่ดอกอะค่ะ มีความสูงมากๆนะคะ10 เมตรเกินมั้งเนี่ย นะคะ ต้นธัมมัง ต้นนี้อายุเกิน 15 ปีแล้วนะคะ จากที่พี่ชายปลูกไว้นะคะ ก็ใช้เวลายาวนานเหมือนกันที่กว่าที่เราจะได้เห็น ต้นไม้สูงๆแบบนี้ แล้วก็มีดอกมีผล ให้เราได้ชมนะคะ ขนาดต้นก็โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ วัดไม่ได้นะคะ วัดได้จากสายตาก็คือ1โอบคนนะคะ ลำต้นสูงสวยนะคะ ต้นธัมมังนะคะ ยังไม่เคยปรากฏเม็ดนะคะ ต้นนี้ ฝากไว้ดูเล่นๆนะคะ จากบ้านสวนจันกะพ้อ ต้นธัมมัง